พญานาคมันก็ทุกข์จะตายอยู่แล้ว พญานาคไปจากไหนไม่ใช่ไปจากคนเหรอ ฮะเทวดาไม่ใช่ไปจากคนเหรอ มันเกี่ยวอะไรกับตัวเองอ่ะคนชั่วมันก็ทำชั่วไปสิ คนชั่วก็ทำดีได้ยากมึงเชื่อไหมคนดีก็ทำชั่วได้ยากเหมือนกัน คนดี มันอยู่ที่ไหนอ่ะยุติธรรมมึงต้องยุติธรรมกับตัวเองมึงไปยุติธรรมหาความยุติธรรมข้างนอกไม่มีทางหรอก ถ้ามึงอยากคบคนดีมึงก็ทำตัวเองให้ดีแล้วก็คบกับตัวเองเนี่ย ฮะ จริงไหม ดูในใจมึงนี่มึงดูมึงจะคบฟังฝ่ายชั่วมึงนั่งดูดีๆนะมันความคิดเหมือนเพื่อนมาชวนไปกินเหล้าเนี่ย ไอ้ความคิดหนึ่งอย่าไปเลยเปลืองเงิน ฮะไอ้ความคิดหนึ่งโอ้ยเพื่อนจะรอ แล้วมึงจะเชื่อใครล่ะ เชื่อความคิดระหว่างสองฝ่ายนะ ถ้ามึงไปเชื่อไอ้ไอ้เพื่อนจะรอมึงก็ไปกับไอ้นั่นแหละแสดงว่ามึงคบคนพาลแล้วนะ ฮะ ถ้าจิตใจมึงตั้งมั่นเชื่อพระพุทธเจ้าสิ ฮะ กูจะฝึกเนี่ยอานาปานสติเพื่อพ้นทุกข์เนี่ย ถ้ามาเพื่อพ้นทุกข์จริงๆอะนะ มึงอย่าอยู่ยอมเสียเวลาอยู่เลย ฮะเอาสติแนบที่ลมหายใจเข้าออกแค่นี้มึงไม่ต้องไปฟังใครหรอก ฟังพระพุทธเจ้าเนี่ย ฮะ ฟังผู้เพิ่นเป็นจอมป่าเนี่ย มึงไม่ต้องไปฟังอาจารย์สำนักไหนหรอกฟังพระพุทธเจ้าอย่างเดียวมึงก็จบแล้ว ฮะ มึงไม่ต้องไปอาราธนาเลยเพราะมึงดูมีสติในลมเนี่ยศีลมันก็มีอยู่ในสมถะนี่แหละเป็นอธิศีลอธิจิตด้วย ทำไมต้องยอมเสียเวลาวิ่งไปกราบคนนั้นคนนี้อยู่อ่ะกูถามหน่อยสิ ฮะกราบลงที่หัวใจตัวเองเนี่ยเอาสิมึงเป็นไม่ได้ไงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่ะ ใครห้ามอ่ะ หลวงตาถึงว่าเป็นผู้บวชใหม่อยู่ตลอดเวลานะ อย่าบวชเอาพรรษานะ มาบวชเอาพรรษาเนี่ยโอ้ย บวชไม่สึกมันก็ได้หลายแล้วพรรษาเนี่ย เหมือนคนแก่แก่แล้วแก่เลยก็มี ฮะ ฮะเหมือนเด็กบางทีเกิดมาก็มีสัมมาคารวะรู้จักกาลเทศะจริงไหมผู้ใหญ่บางคนก็แก่แล้วก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวไปกินเหล้าเมายาจริงไหม ถ้าไม่มีสติก็จะมีปัญญามาจากไหนอ่ะ เพราะฉะนั้นสติถึงเป็นตัวหลักเอาสติแนบในลมหายใจนี่ บวชมาอย่าอย่าให้มันเสียเข้าสุขโยม เราต้องรู้จักกตัญญูเขานะโยมก็ใส่บาตรให้กิน นะ พื้นฐานของความดีเนี่ย คือกตัญญู กตเวที ไอ้กตัญญูไม่ได้หมายถึงว่ากตัญญูแต่พ่อแม่นะ คนไหนที่มีคุณต่อเราอะทำดีกับเราช่วยเหลือเราเกื้อหนุนเรานั่นแหละเราควรตอบแทนด้วยความกตัญญู เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราอาศัยพระเจ้าพระพุทธเจ้าจริงไหม เนี่ยที่เรากินทุกวันเนี่ย ฮะ เป็นสมบัติของพระพุทธเจ้านะ ที่เราเลยพึ่งพาอาศัยผ้ากาสาวพัสอยู่ เราต้องกตัญญูกับท่านเราต้องปฏิบัติบูชา ฮะไม่ใช่ไปพร่ำบ่น ฮะไป กราบพระก็ไปขอฮะ เหมือนทุกวันเนี้ยมันไปขอโน่นไหนไปขอกับอะไรพญานาค มา ขอได้อะ พญานาคมันก็ทุกข์จะตายอยู่แล้ว พญานาคไปจากไหนอะไม่ใช่ไปจากคนเหรอ ฮะเทวดาไม่ใช่ไปจากคนเหรอ อ่ะนรกไม่ใช่ไปจากคนเหรอ เพราะฉะนั้นคนนี่แหละเป็นต้นกำเนิด แม้แต่พรหมก็ไปจากคนนี่แหละมันจะวิเศษตรงไหนวะ ฮะ ไปบวงสรวงสวงอ้อนวอนร้องขอมันได้ไงอ่ะ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนหรอก